กดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ การทดสอบผักขึ้นฉ่าย เพื่อพัฒนาสิ่งที่เราทำและวิธีการที่เราใช้ เรามักคอยสังเกตสิ่งที่ผู้อื่นทำอยู่เสมอ เราไปร่วมงานสัมมนา อ่านหนังสือ พูดคุยกับเพื่อนฝูงและเพื่อนร่วมงาน เพื่อหาข้อมูลและคำแนะนำจากพวกเขา และบางครั้งเราก็เป็นฝ่ายให้คำแนะนำ เราพยายามทำความเข้าใจวิธีการที่ได้ผลสำหรับคนอื่น เพื่อนำมาปรับใช้ แต่การคิดว่าสิ่งที่ใช้ได้ผลสำหรับบริษัทหนึ่งจะใช้ได้ผลกับอีกบริษัทอื่นด้วยนั้น เป็นความคิดที่ผิดครับ ต่อให้เป็นบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน มีขนาดเท่ากัน และมีเงื่อนไขทางการตลาดแบบเดียวกันเป๊ะ การคิดว่าถ้าวิธีนั้นดีสำหรับพวกเขา มันย่อมดีสำหรับพวกเราด้วย นั่นไม่เป็นความจริงเลย ผมรู้จักบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งมีวัฒนธรรมองค์กรอันน่าทึ่ง พนักงานพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาชอบมากที่ห้องประชุมทุกห้องมีโต๊ะปิงปองตั้งอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อโต๊ะปิงปองมาตั้งในห้องประชุมบ้าง วัฒนธรรมองค์กรของคุณก็จะดีขึ้นใช่ไหม ไม่ใช่แน่นอนครับ แต่นี่คือตัวอย่างของแนวทางที่ดีที่สุด ซึ่งเชื่อว่าแค่ทำแบบเดียวกับบริษัทที่ประสบความสำเร็จทำ ก็จะส่งผลดีต่อบริษัทของคุณโดยอัตโนมัติ มันก็เหมือนกับตัวอย่างเรื่อง เฟอร์รารี่กับฮอนด้านั่นแหละครับ สิ่งที่ดีสำหรับบริษัทหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องดีสำหรับอีกบริษัทเสมอไป พูดง่ายๆคือ แนวทางที่ดีที่สุด ใช่ว่าจะดีที่สุดในทุกสถานการณ์ สิ่งที่คุณทำและวิธีการที่คุณใช้ต้องสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของคุณ มันถึงจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดได้จริง การมองดูผู้อื่นเพื่อเรียนรู้สิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่ความท้าทายอยู่ตรงที่การแยกให้ออกว่าวิธีการไหนหรือคำแนะนำใดที่ควรทำตาม โชคดีที่มีการทดสอบง่ายๆสำหรับใช้ค้นหาแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ซึ่งผมตั้งชื่อว่าการทดสอบผักขึ้นฉ่าย ลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในงานเลี้ยงอาหารค่ำ มีใครบางคนเดินเข้ามาหาคุณแล้วพูดว่า คุณรู้ไหมว่าบริษัทของคุณต้องการอะไร ช็อกโกแลต M&M ไงล่ะ ถ้าไม่ใช่ M&M คุณจะพลาดโอกาสดีๆไปมาก จากนั้นก็มีอีกคนเดินเข้ามาหาคุณ พร้อมกับพูดว่า รู้ไหมว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร มันคือน้ำนมข้าว ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ผู้คนหันมานิยมน้ำนมข้าวกัน คุณควรขายน้ำนมข้าวในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ ต่อมาระหว่างที่คุณยืนอยู่ข้างโถใส่น้ำพลันจ์ก็มีอีกคนเอ่ยคำแนะนำอันชาญฉลาดกับคุณ โอริโอ เขาบอก เราทำเงินได้เป็นล้านๆจากการบิด ชิมครีม และจุ่มนม คุณต้องทำแบบนั้นบ้าง แต่เขาก็ยังไม่ใช่คนสุดท้าย อีกคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกคุณว่า ผักขึ้นช่ายต่างหาก ห้ามพลาด ผักขึ้นช่ายเด็ดขาด คุณได้รับคำแนะนำดีๆมากมายจากเหล่าคนที่ประสบความสำเร็จ บางคนอยู่ในวงการเดียวกัน บางคนประสบความสำเร็จมากกว่าคุณหลายเท่า แถมบางคนยังเคยให้คำแนะนำแบบเดียวกันนี้กับคนอื่น และคนเหล่านั้นก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม คุณควรทำอย่างไรดี คุณตัดสินใจไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อผักขึ้นช่าย น้ำนมข้าว โอริโอ และ M&M คุณใช้เวลาเดินหาของทั้งหมดอยู่นานทีเดียว และก็ใช้เงินไปไม่น้อย เพราะกวาดซื้อมาทุกอย่าง ทั้งที่ไม่มีอะไรรับประกันว่า คุณจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ซื้อมาหรือไม่ ที่แย่ยิ่งกว่า คือหากคุณมีงบจำกัด คุณก็ต้องตัดบางอย่างออก คำถามคือ คุณควรเลือกตัดอะไร และควรซื้ออะไร แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้คือ ระหว่างที่ต่อแถวรอชำระเงิน โดยถือทั้งผักขึ้นช่าย น้ำนมข้าว โอริโอ และ M&M เอาไว้ คนรอบข้างจะดูไม่ออกเลยว่าคุณมีความเชื่อเรื่องอะไร สิ่งที่คุณทำควรสะท้อนสิ่งที่คุณเชื่อ แต่คุณกลับเหมามาหมดทุกอย่าง ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณรู้จุดมุ่งหมายของตัวเองก่อนไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต จะเป็นอย่างไร ถ้าจุดมุ่งหมายของคุณคือการทำแต่สิ่งที่ดีต่อสุขภาพ คุณได้รับคำแนะนำมาหลากหลายเช่นเดิม สิ่งเดียวที่ต่างออกไปคือ ครั้งหน้าที่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต คุณจะซื้อเฉพาะน้ำนมข้าวและผักขึ้นช่ายเท่านั้น เพราะมีเพียงสองอย่างนี้ที่ตรงตามความต้องการของคุณ นี่ไม่ได้หมายความว่าคำแนะนำอื่นๆไร้ประโยชน์นะครับ มันแค่ไม่เหมาะกับคุณเท่านั้นเอง การใช้จุดมุ่งหมายเป็นตัวกรองในการตัดสินใจ จะช่วยให้คุณเสียเวลาและเสียเงินในซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยลง คุณมั่นใจได้ว่าจะได้รับประโยชน์จากทุกสิ่งที่ซื้อมา และที่สำคัญที่สุด เวลาที่คุณยืนถือน้ำนมข้าวและผักขึ้นช่ายต่อแถวรอชำระเงิน คนที่เดินผ่านไปมาจะสามารถเห็นได้อย่างง่ายดายว่าคุณเชื่อในสิ่งใด ฉันเห็นได้เลยว่าคุณใส่ใจสุขภาพ พวกเขาอาจพูดกับคุณแบบนั้น ฉันก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกัน งั้นขอถามอะไรสักอย่างได้ไหม ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ลูกค้า พนักงาน หรือพันธมิตรทางธุรกิจได้สะดุดตากับคุณเข้าให้แล้ว แค่คุณตัดสินใจอย่างถูกต้อง และดูให้แน่ใจว่าสิ่งที่คุณทำสะท้อนถึงสิ่งที่คุณเชื่อ ผู้ที่มีความเชื่อแบบเดียวกัน ก็จะสังเกตเห็นคุณได้โดยง่าย นี่หมายความว่าคุณสื่อสารจุดมุ่งหมายของตัวเอง ผ่านสิ่งที่ทำได้สำเร็จนั่นเอง ผมยอมรับว่านี่เป็นภาพในอุดมคติ และในชีวิตจริง เราคงไม่อาจตั้งมั่นแบบนั้นได้ตลอด ผมเข้าใจว่าบางครั้งเราก็ต้องตัดสินใจแบบเฉพาะหน้า เพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่ายตามความจำเป็น หรือเพื่อให้ได้ประโยชน์ระยะสั้นบางอย่าง ไม่เป็นไรครับ การทดสอบผักขึ้นฉ่ายยังคงใช้ได้อยู่ ถ้าคุณอยากทานเค้กช็อกโกแลตสักชิ้นก็เอาเลย ความแตกต่างอยู่ตรงที่เมื่อคุณตั้งต้นจากจุดมุ่งหมาย คุณจะรู้อยู่เต็มอกว่าการกินเค้กช็อกโกแลตเป็นการคิดสั้นที่ไม่เข้ากับความเชื่อของคุณ คุณไม่ได้หลอกตัวเองอยู่ คุณรู้ตัวว่าทำสิ่งนี้เพียงเพราะต้องการน้ำตาลเพื่อให้ร่างกายสดชื่น และคุณต้องออกกำลังกายมากขึ้นอีกนิด เพื่อกำจัดมันออกจากร่างกาย แต่บริษัทจำนวนมากมองเห็นโอกาสเฉพาะหน้าแบบนั้น แล้วนึกว่ามันเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่งถึงพบว่ามันทำร้ายบริษัทมากแค่ไหน การตั้งต้นจากคำว่าทำไม ไม่เพียงช่วยให้คุณรู้ว่าควรทำตามคำแนะนำใด แต่ยังรู้ด้วยว่าตัวเลือกไหนจะทำให้คุณเสียสมดุล แน่นอนว่าคุณเลือกทำสิ่งนั้นได้หากจำเป็น แต่อย่าทำบ่อยนัก ไม่เช่นนั้นพอผ่านไปนานๆเข้า ก็จะไม่มีใครดูออกเลยว่าคุณเชื่อในสิ่งใด แต่ส่วนที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ ทันทีที่ผมบอกว่าจุดมุ่งหมายคืออะไร คุณก็รู้ทันทีว่าควรซื้อแต่ผักขึ้นฉ่ายและน้ำนมข้าว โดยไม่ต้องรอให้อ่านจบเสียก่อน ทันทีที่ผมมอบตัวกรองให้ คุณก็รู้อย่างชัดเจนว่าต้องตัดสินใจเช่นไร ก่อนที่ผมจะบอกออกมาเสียอีก เพราะคุณมีตาชั่งในการตัดสินใจแล้ว เมื่อบริษัทประกาศจุดมุ่งหมายออกมาอย่างชัดเจน ทุกคนในบริษัทก็จะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและแม่นยำเหมือนตัวผู้ก่อตั้ง จุดมุ่งหมายทำหน้าที่เป็นตัวกรองในการตัดสินใจ และการตัดสินใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการรับพนักงาน การจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการเลือกใช้กลยุทธ์และเทคนิคต่างๆ ควรต้องผ่านการทดสอบผักขึ้นฉ่ายทั้งหมด ยิ่งผ่านการทดสอบบ่อยๆ ก็ยิ่งได้รับความไว้วางใจ มาร์ค รูบิน เป็นพ่อที่ดี เขาให้เวลากับลูกสาวทั้งสองที่ชื่อรูซี่และโซฟีเยอะมาก บ่ายวันเสาร์วันหนึ่ง ภรรยาของเขาพารูซี่ออกไปหาเพื่อน มาร์คจึงอยู่บ้านเพื่อดูแลโซฟีวัย 5 ขวบ หลังจากเล่นบนบ้านต้นไม้เป็นรอบที่ 9 มาร์คก็รู้สึกล้าเต็มทีและอยากนอนพักบนโซฟาสักหน่อย เขาจึงเลือกใช้โทรทัศน์เป็นพี่เลี้ยงลูกแทน มาร์คมีดีวีดีภาพยนตร์การ์ตูน2เรื่อง ซึ่งเขาไม่เคยดูหรือได้ยินข้อมูลเกี่ยวกับมันมาก่อนเลย ทั้งจากสื่อหรือเพื่อนที่มีลูกเล็กๆ มาร์คไม่ได้อยากดูการ์ตูน แต่อยากปล่อยให้โซฟีดูการ์ตูนในห้องหนึ่ง ส่วนตัวเขาจะไปดูภาพยนตร์เรื่องอื่นในอีกห้อง การ์ตูนเรื่องหนึ่งมาจากบริษัทที่เขาไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ส่วนอีกเรื่องมาจากดิสนีย์ คำถามคือ คุณคิดว่าเขาจะให้โซฟีดูเรื่องไหนครับ แล้วถ้าเป็นคุณ คุณจะให้ลูกดูเรื่องใด คำตอบนั้นชัดเจนมาก เสียจนมันแทบจะเป็นคำถามงี่เง่าไปเลยทีเดียว แต่ลองมาไล่ดูข้อเท็จจริงกันเล่นๆดีกว่า ภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องเป็นการ์ตูนเหมือนกัน เหมาะสำหรับเด็กเหมือนกัน คำวิจารณ์ที่พิมพ์บนกล่องดีวีดีก็ดูเข้าท่าทั้งคู่ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียว คือเราเชื่อมั่นในผลงานจากดิสนีย์ จริงอยู่ที่ดิสนีย์ไม่ใช่บริษัทที่สมบูรณ์แบบ บ่อยครั้งที่พวกเขามีปัญหาเรื่องการบริหารและความวุ่นวายภายใน ราคาหุ้นของบริษัทก็ขึ้นขึ้นลงลง มิหนำซ้ำยังมีคดีฟ้องร้องไม่ได้หยุด บางคนก็ตราหน้าว่าดิสนีย์เป็นหนึ่งในบรรดาบริษัทที่น่ารังเกียจ ซึ่งดำเนินกิจการแบบเอาใจนักลงทุน แล้วทำไมเราถึงเชื่อใจพวกเขาล่ะ คำตอบคือดิสนีย์ทำงานโดยมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนครับ พวกเขาดำรงอยู่เพื่อส่งเสริมความเพลิดเพลินของครอบครัวในรูปแบบที่ดีงามและไม่ล่อแหลม ซึ่งทุกสิ่งที่พวกเขาพูดและทำตลอดหลายสิบปีนั้น ก็เป็นหลักฐานยืนยันชั้นดี เราไว้ใจดิสนีย์ด้วยเหตุผลที่เรียบง่ายเอามากๆ เพราะเรารู้ว่าพวกเขาเชื่อในสิ่งใดนั่นเอง พวกเขาผ่านการทดสอบผักขึ้นฉ่าย ดิสนีย์มีความสม่ำเสมอในทุกสิ่งที่พูดและทำ จนบรรดาพ่อแม่กล้าปล่อยให้ลูกๆดูผลงานของดิสนีย์โดยไม่ต้องตรวจสอบก่อน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และก็ไม่ใช่อะไรที่อธิบายด้วยเหตุผลได้ สายการบิน Southwest Airlines ก็ผ่านการทดสอบผักขึ้นฉ่ายเช่นกัน บริษัทดำเนินงานอย่างเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด จนเรารู้ว่าจะคาดหวังอะไรจากพวกเขาได้บ้าง ตัวอย่างหนึ่งคือการที่ Southwest ไม่กำหนดที่นั่ง นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยยืนยันว่าพวกเขาเชื่อเรื่องการทลายข้อจำกัด เป็นแนวทางที่ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ สายการบินสำหรับคนธรรมดา ซึ่งให้ความสำคัญกับความเท่าเทียม ย่อมไม่แบ่งชั้นวรรณะของที่นั่งบนเครื่องบิน แต่ถ้าสายการบินเดลต้ายูไนเต็ดหรือคอนติเนนตัลทำแบบเดียวกัน มันจะดูไม่เข้าท่าทันที เพราะมันไม่สอดคล้องกับแนวทางของบริษัทเหล่านั้น เมื่อคุณเขวี้ยงขึ้นฉ่ายทิ้ง รองเท้าแตะเบอร์เกนสต็อก เสื้อยืดมัดย้อม พวงมาลัยดอกเดซี่ และรถตู้โฟล์คสวาเกน ทั้งหมดนี้คือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ความรัก และมังสวิรัติของชาวฮิปปี้ ทุกคนจึงพากันประหลาดใจเมื่อโฟล์คสวาเกนเปิดตัวรถยนต์หรูสนนราคา 70,000 ดอลลาร์ ในปี 2004 หลังจากเรียกเสียงฮือฮาด้วยการติดแจกันดอกไม้ที่แผงหน้าปัดของรถเต่ารุ่นใหม่ โฟล์คสวาเกนก็เปิดตัวรถรุ่นเฟตันเพื่อแข่งกับรถยนต์หรูแบรนด์อื่นๆ ซึ่งรวมถึง S-Class ของ Benz และ BMW Series 7 รถยนต์ซึ่งใช้เครื่องยนต์ V8 กำลัง 335 แรงม้าคันนี้ มาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในวงการ เช่น ระบบช่วงล่างแบบใช้ถุงลม และระบบควบคุมสภาพอากาศ 4 ทิศทาง เท่านั้นยังไม่พอ เบาะนั่งยังมีระบบนวดกดจุดแบบควบคุมด้วยไฟฟ้าติดตั้งมาด้วย รถยนต์รุ่นนี้คือชัยชนะอันน่าตื่นตะลึง มันมอบทั้งความสะดวกสบาย และความเร็วที่มากพอจะครองถนนได้สบายๆ ซึ่งถือว่าแซงหน้ารถยนต์ของเบนซ์หรูรายอื่นๆ นักวิจารณ์พากันปลาบปลื้ม ติดแค่ปัญหาเดียวครับ ถึงตัวเลขและข้อมูลต่างๆจะเหนือกว่า ซ้ำยังเป็นรถสัญชาติเยอรมันเจ้าแห่งวิศวกรรมยานยนต์ แต่กลับมีคนซื้อรถยนต์รุ่นนี้เพียงน้อยนิด เพราะมันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย เฟตันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นความเชื่อของบริษัท โฟล์คสวาเกน ซึ่งแปลว่า รถของประชาชน ทุ่มเทเวลาหลายสิบปี ในการผลิตรถยนต์ให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างคุณและผมใช้ ทุกคนรู้ว่าจุดมุ่งหมายของโฟล์คสวาเกนคือการเพิ่มพลังอำนาจให้แก่ผู้คน โดยสร้างผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในราคาที่คนทั่วไปซื้อไหว แต่เพียงชั่ววูบที่โฟล์คสวาเกนหลงลืมจุดมุ่งหมายของตัวเอง บริษัทก็เสียศูนย์ไปอย่างสิ้นเชิง กรณีนี้ไม่เหมือนกับตอนที่เดลผลิตเครื่องเล่น MP3 ออกมา หรือตอนที่ United Airlines เปิดตัวสายการบินราคาประหยัดชื่อเท็ดนะครับ เพราะในกรณีเหล่านั้น เราไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายของบริษัทคืออะไรตั้งแต่แรกแล้ว เราจึงไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ที่แตกแถวจากสิ่งที่พวกเขาเคยทำมา ทว่าในกรณีของโฟล์คสวาเกน บริษัทมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมาตลอด แต่พวกเขากลับทำสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายนั้นออกมา พูดง่ายๆก็คือ พวกเขาไม่ผ่านการทดสอบผักขึ้นฉ่ายนั่นเอง โตโยต้ากับฮอนด้าเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าโฟล์คสวาเกน ตอนที่ทั้งสองบริษัทแตกสายผลิตภัณฑ์รถยนต์หรู พวกเขาจึงสร้างแบรนด์ใหม่มารองรับ โดยของโตโยต้าเป็นเล็กซัส ส่วนของฮอนด้าเป็นอาคูรา โตโยต้าเป็นสัญลักษณ์ของประสิทธิภาพและราคาที่ไม่เกินเอื้อมสำหรับคนส่วนใหญ่ พวกเขาสร้างธุรกิจขึ้นมาจากรถยนต์ราคาถูกรุ่นต่างๆ และพวกเขาก็รู้ว่าตลาดจะไม่ยอมจ่ายเงินเพิ่มสำหรับรถยนต์หรูที่ใช้ชื่อเดิมหรือมีสัญลักษณ์เดิมบนฝากระโปรงรถ แต่ถึงแม้เล็กซัสจะเป็นแบรนด์รถยนต์หรู มันก็ยังสะท้อนจุดมุ่งหมายเดิมและใช้วิธีการเดิมของโตโยต้า ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือ สิ่งที่พวกเขาทำเพื่อให้จุดมุ่งหมายกลายเป็นจริง ข่าวดีก็คือโฟล์คสวาเกนไม่ทำผิดซ้ำสองครับ และจุดมุ่งหมายของพวกเขาก็ยังชัดเจนเช่นเดิม แต่ถ้าบริษัทตัดสินใจแบบเฉพาะหน้าและพยายามคว้าโอกาสในตลาดบ่อยเกินไป จุดมุ่งหมายของพวกเขาจะเริ่มคลุมเครือ แล้วศักยภาพในการสร้างแรงบันดาลใจและความจงรักภักดีก็จะเสื่อมถอยลง สิ่งที่บริษัทพูดและทำมีความสำคัญมากครับ นี่คือช่องทางที่บริษัทสื่อสารกับโลกภายนอก และทำให้เราได้รู้ว่าพวกเขาเชื่อในสิ่งใด มันคือบริเวณที่จุดมุ่งหมายกลายเป็นจริงในสายตาของผู้คน มีความสุขมากๆ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ Fighting ค่ะ